สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องกล้องโทรทัศน์ กล้องโทรทัศน์คืออุปกรณ์ที่ใช้ขยายภาพวัตถุท้องฟ้า โดยอาศัยหลักการของการรวมแสงและการขยายภาพ ช่วยเพิ่มขนาดของภาพทำให้เราเห็นรายละเอียดของวัตถุท้องฟ้าได้ชัดเจนมากขึ้น เราสามารถที่จะแบ่งประเภทของกล้องโทรทัศน์ออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ ตามวิธีการรวมแสงของกล้องดังต่อไปนี้ กล้องโทรทัศน์ชนิดที่หนึ่งคือกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสง เป็นกล้องโทรทัศน์ที่ใช้เลนส์นูนในการรวมแสงประเภทที่สองคือกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสง จะใช้กระจกเว้าในการรวมแสง และประเภทสุดท้ายคือกล้องโทรทัศน์แบบผสม จะใช้ทั้งกระจกเว้าและเลนส์ในการรวมแสง เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้หลักการและวิธีการทำงานของกล้องโทรทัศน์ทั้งสามประเภทกันครับ ครับเรามาดูหลักการการทำงานของกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงกันนะครับ สำหรับกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงก็จะใช้เลนส์นะครับที่ทำหน้าที่ในการรวมแสง โดยแสงจากวัตถุจะเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับ หักเหผ่านชิ้นเลนส์วัตถุนะครับ จากนั้นก็จะมารวมแสงที่จุดโฟกัสนะครับ โดยเลนส์ใกล้ตาที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการขยายภาพที่บริเวณจุดโฟกัสครับ นี่คือหลักการการทำงานของกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงครับ ครับสำหรับหลักการการทำงานของกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสง ก็จะใช้กระจกในการรวมแสง โดยแสงจากวัตถุจะเดินทางมาสะท้อนแสงที่กระจกหลักหรือกระจกปฐมภูมิ จากนั้นจะสะท้อนแสงมายังบริเวณกระจกทุติยภูมิคือกระจกบานที่สอง และรวมกันที่จุดโฟกัส เลนส์ใกล้ตาก็จะทำหน้าที่ในการขยายภาพที่จุดโฟกัสนั่นเอง นี่คือหลักการการทำงานของกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงครับ สำหรับหลักการการทำงานของกล้องโทรทัศน์แบบผสม ก็เป็นกล้องโทรทัศน์ที่ถูกออกแบบให้ใช้หลักการของการหักเหและการสะท้อนแสงรวมกัน ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นเลนส์นะครับ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นกระจกนะครับ ซึ่งหลักการโดยรวมแล้วเราจะใช้กระจกสองชุดนะครับ ในการสะท้อนแสงกลับไปกลับมาช่วยให้กล้องมีขนาดที่สั้นลงนะครับ ซึ่งแสงจากวัตถุจะเดินทางผ่าน ชิ้นเลนส์ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่เราเรียกว่า correcting plate นะครับ จะทำหน้าที่ในการแก้ไขความคลาดของทรงกลมของกระจกปฐมภูมิ จากนั้นแสงจะเดินทางมาสะท้อนแสงนะครับ ตกกระทบที่กระจกปฐมภูมิ และสะท้อนไปยังกระจกทุติยภูมิที่อยู่ด้านหน้าบริเวณนี้ จากนั้นก็จะสะท้อนกลับไปด้านท้ายกล้อง แล้วก็ไปรวมกันที่จุดโฟกัสนะครับ ซึ่งเลนส์ใกล้ตาตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ในการขยายภาพบริเวณจุดโฟกัสนะครับ ซึ่งกล้องลักษณะนี้ก็จะเป็นกล้องที่ มีทางยาวโฟกัสที่ค่อนข้างสูง ในขณะที่ตัวกล้องเนี่ยมีขนาดที่สั้นลงครับ สำหรับการหาค่ากำลังขยายของกล้องโทรทรรศน์เราสามารถหาได้จากการนำค่าทางยาวโฟกัสของเลนส์วัตถุหารด้วยค่าทางยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้ตา ยกตัวอย่างเช่นกล้องโทรทรรศน์ตัวนี้มีขนาดทางยาวโฟกัสของเลนส์วัตถุระบุไว้ หนึ่งพัน มิลลิเมตร เมื่อใช้กับเลนส์ใกล้ตาที่มีขนาดทางยาวโฟกัส ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ก็ให้นำ หนึ่งพัน หารด้วย ยี่สิบห้า ก็จะได้ค่ากำลังขยายเท่ากับ สี่สิบ เท่านั่นเองครับ และนอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะเพิ่มค่ากำลังขยายของกล้องโทรทรรศน์โดยการเปลี่ยนขนาดของเลนส์ใกล้ตา เช่น หากเราเปลี่ยนเป็นเลนส์ใกล้ตาที่มีขนาดทางยาวโฟกัส สิบสอง มิล ก็ให้ใช้ หนึ่งพัน หารด้วย สิบสอง ก็จะได้ค่ากำลังขยายที่เพิ่มขึ้นประมาณ แปดสิบสาม เท่านั่นเองครับ ครับ สำหรับการหาค่ากำลังขยายสูงสุดในการใช้งานที่เหมาะสม เราสามารถหาได้จากเอาค่า ยี่สิบห้า คูณกับขนาดหน้ากล้องหน่วยเป็นนิ้ว วิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็คือ ยกอย่างเช่นกล้องโทรทรรศน์ตัวนี้มีขนาดเลนส์วัตถุคือ สี่ นิ้ว เมื่อเอา สี่ คูณกับ ยี่สิบห้า ก็จะได้ค่ากำลังขยายสูงสุดในการใช้งาน คือไม่เกิน หนึ่งร้อย เท่านั่นเอง หากเราใช้ค่ากำลังขยายเกินกว่า หนึ่งร้อย เท่า ก็จะเป็นการขยายความพร่ามัวของชั้นบรรยากาศ ภาพที่ได้ก็จะไม่คมชัด อีกตัวหนึ่งครับ กล้องโทรทรรศน์ตัวนี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่ใหญ่กว่า ตัวนี้ขนาดกระจกคือ สิบ นิ้วนะครับ ดังนั้นกล้องโทรทรรศน์ตัวนี้นะครับ ก็เอา สิบ คูณกับ ยี่สิบห้า ก็จะได้ค่ากำลังขยายสูงสุดคือ สองร้อยห้าสิบ เท่า ก็มีกำลังขยายที่มากกว่าตัวนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างกล้องขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ก็จะพบว่ากล้องขนาดใหญ่ก็จะมีพื้นที่ในการรับแสงที่มากกว่ากำลังขยายก็จะมากกว่านั่นเอง นี่คือเหตุผลหนึ่งที่นักดาราศาสตร์เราพยายามสร้างกล้องโทรทรรศน์ให้มีขนาดใหญ่มากๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการรับแสง เมื่อมีพื้นที่ในการรับแสงมากๆ เราก็สามารถที่จะเพิ่มค่ากำลังขยายได้มากขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูข้อดีและข้อจำกัดของการใช้งานของกล้องโทรทรรศน์แต่ละประเภทกันนะครับสำหรับกล้องโทรทรรศน์ประเภทแรกก็คือกล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสง โดยกล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสงก็จะใช้เลนส์ในการรวมแสง ซึ่งกล้องประเภทนี้จะให้ภาพที่มีความคมชัดและความสว่างที่สุด เนื่องจากไม่มีส่วนประกอบใดมากั้นทางเดินของแสง แสงจะเดินทางผ่านตัวกล้องได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกล้องประเภทนี้ก็มักนิยมนำไปใช้ในการถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้า ซึ่งภาพดาวที่บันทึกผ่านกล้องประเภทนี้จะมีลักษณะเป็นจุดที่กลมสมบูรณ์ แต่ข้อจำกัดหนึ่งของกล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสงก็คือ ในกรณีที่กล้องแบบนี้ใช้เลนส์ที่มีคุณภาพต่ำก็อาจจะเกิดความคลาดสีของภาพได้เช่นกัน และหากเทียบขนาดของหน้ากล้องที่ขนาดเท่ากัน กล้องประเภทนี้ก็อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าประเภทอื่นๆได้ เนื่องจากมีขั้นตอนในการ ประกอบหรือการสร้างกล้องที่มีความซับซ้อน เช่นการขัดเลนส์ทั้งสองด้าน ในขณะที่กล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงก็จะขัดแค่เพียงด้านเดียวเท่านั้น ซึ่งกล้องโทรทัศน์หักเหส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยนะครับก็จะมี ขนาดหน้ากล้องประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วเท่านั้น ซึ่งกล้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนโลกนี้ก็มีขนาดใหญ่ที่สุดเพียง หนึ่ง เมตรเท่านั้นนะครับ และข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงคือ ในบางช่วงคลื่นเช่นรังสีอัลตราไวโอเลตจะไม่สามารถทะลุผ่านเลนส์แก้วหรือถูกดูดกลืนทั้งหมด นักดาราศาสตร์จึงไม่สามารถใช้กล้องโทรทัศน์แบบประเภทหักเหแสงในการสังเกตการวัตถุท้องฟ้าในช่วงคลื่นรังสีอัลตราไวโอเลตได้ครับ และกล้องอีกประเภทหนึ่งก็คือกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสง ซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์ที่ใช้กระจกในการรวมแสง โดยกระจกจะมีลักษณะเป็นทรงโค้งแบบพาราโบลาที่ใช้ในการรวมแสง ซึ่งจะมีข้อดีก็คือไม่เกิดปัญหาเรื่องของความคลาดสีของภาพ รวมทั้งสามารถที่จะสร้างให้มีขนาดใหญ่ได้ ในราคาที่ถูกกว่ากล้องแบบหักเหแสง ซึ่งกล้องโทรทัศน์ตามหอดูดาวขนาดใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงนั่นเองนะครับ โดยทั้งกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเองก็ยังเป็นกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสง และอีกประเด็นหนึ่งก็คือกล้องโทรทัศน์แบบนี้ก็จะไม่ประสบปัญหาเรื่องการดูดกลืนของแสงในช่วงคลื่นต่างๆ ดังนั้นกล้องชนิดนี้ก็มักจะเหมาะกับการสังเกตวัตถุท้องฟ้าที่มีความสว่างน้อยๆ เช่น กาแล็กซี่ เนบิวลา เนื่องจากสามารถที่จะสร้างให้กล้องมีขนาดใหญ่ สามารถรวมแสงได้มากในราคาที่ต่ำกว่ากล้องประเภทแบบหักเหแสงครับ และข้อจำกัดของกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงก็คือ กล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงจะมีกระจกทุติยภูมิที่อยู่ในตัวกล้อง ซึ่งจะขวางทางเดินของแสงบางส่วนทำให้ภาพมืดลงเล็กน้อย และการสะท้อนแสงของกระจกทั่วไปก็มักจะสะท้อนแสงได้ประมาณร้อยละ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็สามารถชดเชยโดยการสร้างให้กล้องมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง ซึ่งจะทำให้มีพื้นที่ในการรับแสงได้ก็เป็นการชดเชยแสงที่สูญเสียไปได้นั่นเองครับ และกล้องโทรทัศน์อีกประเภทหนึ่งคือกล้องโทรทัศน์แบบผสม ซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์ที่ใช้ทั้งกระจกและเลนส์ในการสร้างกล้อง กล้องโทรทัศน์แบบผสมจะมีลักษณะเด่นในเรื่องของความยาวโฟกัสที่สูง ในขณะที่ตัวกล้องมีขนาดสั้นกระทัดรัด เนื่องจากการออกแบบให้ลำแสงสะท้อนกลับไปกลับมาหลายครั้งในกล้อง กล้องชนิดนี้นอกจากจะให้ความยาวโฟกัสสูงๆแล้ว ยังมีความคมชัดในระดับที่เทียบเท่ากับกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสง ซึ่งก็จะมักนำไปใช้ในการสังเกตการดาวเคราะห์วัตถุที่มีขนาดเชิงมุมเล็กๆ และวัตถุที่ต้องการความคมชัดสูง ก็จะเหมาะกับกล้องโทรทัศน์แบบผสม แต่ราคาก็อาจจะสูงกว่ากล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงทั่วไปครับ ครับ และทั้งหมดก็คือหลักการและเทคนิคการใช้งานกล้องโทรทัศน์แต่ละประเภท ก็สามารถนำเอาความรู้ต่างๆ ไปใช้งานตามความเหมาะสมและความต้องการของการใช้งานกล้องโทรทัศน์แต่ละประเภทได้ครับ